สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักชาวราศีตุลนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็คนที่ส่งกำลังใจด้วย มาดูกันนะว่าความรักของชาวตุลค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ ว้าว ชาวตุลคะ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ น่าจะมีไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขานะคะ ที่ว่ามีตัวเลือกใหม่เข้ามาแน่ๆ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาแน่ๆนะคะ มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางสร้างปัญหาให้ระหว่างชาวตุลกับเขาอะค่ะนะคะ กับเขาคนนั้นของคุณนั่นแหละ ขอดูซิ โอเค หรือแม้แต่กระทั่งว่า บางคนนะคะของชาวตุล อาจจะไปดิวหรืออาจจะไปมีความรักความสัมพันธ์เนี้ยอ่า กับคนที่ว่าหนึ่งแหละ เขามีเจ้าของแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งว่า คนอื่นเขามีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะทำให้ ก่อนหน้านี้มีเรื่องปัญหาด้วยแหละ มีปัญหาเรื่องทะเลาะกัน มีปากเสียงกันซึ่งกันและกันนะคะ แล้วปัญหาเนี้ยมันก็คงอาจจะยืดเยื้อมาสักพักหนึ่งแล้วแหละที่เรามองเห็นนะ แล้วเราก็เห็นว่าชาวตุลตัวคุณเองนั้นน่ะ ก็พยายามนะคะเออพยายามที่จะมีพอมีปัญหาแล้วคุณก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นด้วยที่ มันเกิดขึ้นมาทุกวันนี้เรามองเห็นว่าชาวตุลคุณก็คงปล่อยละเลยปัญหาตรงนี้ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ พยายามเบี่ยงเบนประเด็นตัวเองละพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วอะค่ะนะคะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองละแต่ก็ไม่วายนะคะ ที่ว่าคุณก็ยังคงแอบแอบตัดใจไม่ลงจากเขาอะค่ะ ยังคงมีความรักมอบให้เขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้คุณพยายามจะพูดกับตัวเองเสมอ ย้ำกับตัวเองเสมอว่าอ่าอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ต้องมีเขาก็ได้ ฉันอยู่กับงานก็ได้ ฉันอยู่กับเงินก็ได้ ฉันก็พอใจตรงนี้แล้วก็ตามทีเถอะนะคะ ปัญหาความรักของคุณมันเนื่องมาจากมีหนึ่ง ถ้าไม่ใช่มีใครมีตัวเป็นตนอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คนที่เข้ามาแทรกกลางก็ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณครอบครัวเขาหรือคนรอบข้างเขาได้หมดทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ฝ่ายเขาบ้างค่ะ ฝ่ายคนคนนั้นของชาวตุลนะคะ ตัวตัวชาวตุลเองยังตัดเขาไม่ลงเลยนะเนี่ยตัดไม่ขาดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝ่ายเขาบ้างเป็นยังไง โอเค เรามองว่าเรื่องราวตรงนี้มันกลับกลายเป็นตาลปัตรหรือเปล่าเอ่ย ที่ว่าตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขากับคุณมัน มีเรื่องมีเรื่องที่ว่ามันอาจจะต้องห่างเหินกันนะคะนะคะแล้วเขาก็คิดว่า เขาก็ ไม่อยากจะย้อนกลับมาด้วยไม่อยากจะ เขาคิดว่ายังไงก็เสีย การที่จะย้อนกลับมาอะไรเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นผลดีนะคะแต่ถ้าบอกว่าให้คิดถึงคุณไหมเรามองว่าเขาเสียดายวันเวลาเก่าๆมากกว่าเขามุ่งหน้ามุ่งประเด็นนะคะเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วเขามองไปข้างหน้าค่ะเขาไม่ได้คิดจะย้อนหวนกลับเข้ามาค่ะนะคะ มันทำให้ว่าโอเค ทำให้เขา เหมือนกับว่าเขาเบื่อเบื่อหน่ายโลกอะเบื่อหน่ายโลกด้วยเบื่อความรักด้วยนะคะเพียงแต่ในความเบื่อของเขาอะมันมีเรื่องวันเวลาเก่าๆที่เขายังคงเสียดายยังคงแบบว่า ยังเสียดายความรู้สึกที่มอบให้อะไรประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเรื่องของความเสียดายความรู้สึกอะไรก็ตามทีแต่เขาก็ต้องมีเป้าหมายอนาคตของเขาชัดเจนเขาก็ต้องมีเป้าหมายในอนาคตแล้วเขาก็คิดว่า เขาเริ่มจะมองความเป็นอยู่ของเขามาอันดับหนึ่งก่อนนะคะนะคะมันก็เลยดูว่าต่างฝ่ายต่างโอเคต่างฝ่ายต่างนี่แล้วล่ะ ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วจริงๆก่อนหน้านี้มันมีเรื่องการง้อกันเกิดขึ้นแล้วนะแต่มันง้อไม่เป็นผลไงก็เลยเลิกง้อกันซะนะคะไม่ว่าตุลหรือเขาคนนั้นของคุณนั่นแหละ พอง้อไม่เป็นผลก็เลยเลิกง้อเพียงแต่ว่าเสียดายแต่จะให้กลับมาง้ออีกครั้งไหมมองว่าไม่ได้กลับมาง้ออีกครั้งนะคะปล่อยเลยตามเลยเลยเถิดอย่างนี้ไป โอเคเดี๋ยวมาดูว่า ความในใจของชาวตุลค่ะ ความในใจของชาวตุลนะคะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ อย่างเช่นที่บอกชาวตุลเริ่มมองเริ่มจะคิดวางแผนให้ตัวเองแล้วอะว่าพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะนะคะพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆพยายามจะไม่ได้แยแสเรื่องความรักแล้วนะ อันนี้คือภายนอกตัวตนของคุณนะคะเดี๋ยวมาดูภายในจิตใจของคุณซิ ว่าเป็นยังไง ว้าวภายในจิตใจของคุณก็ยังคงคิดถึง อดีตจริงๆนั่นแหละ คิดถึงความหลังครั้งเก่าค่ะนะคะคิดถึงวันเวลาเก่าๆว่ายังมีเขายังมีความสุขร่วมกันมาเลยแต่ถึงยังไงเราก็ยังมองเห็นว่าชาวตุล คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆอะนะคะภายในใจของคุณนะคะเพราะว่าความรักของคุณกับเขาอะ หนึ่งเคยรักกันดีๆนะคะแล้วอยู่ดีๆก็มามีคนอื่นแทรกตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะแต่อย่างน้อยๆการเริ่มต้นใหม่ของชาวตุลคุณชาวตุลก็ยังอยากจะบอกเขาว่าตัวคุณก็ยังปรารถนานะคะที่อยากจะให้เขาเป็นคู่ชีวิต แล้วยังปรารถนาที่ว่าถ้าไม่มีเขาคุณก็ยังคงไม่มีใครนะคะคุณมีความรักมอบให้เขาอะค่ะตรงนี้ที่เห็นนะ ขอดูหน่อยคือเกิดอะไรขึ้นว้าวโอเคคุณเริ่มต้นใหม่จริงๆค่ะนะคะคุณเริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือยังไงก็ตามทีเถอะว่าฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละฉันจะลองอยู่คนเดียวละฉันจะลองแบบว่าไม่ยึดติดกับเรื่องความรักมากแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะไปพยายามเอ่อ อยู่กับตัวเองอยู่กับฐานะความเป็นอยู่อยู่กับงานของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะชาวตุล อืม ชัดเจนแล้วล่ะค่ะนะคะว่าถึงยังไงกันนั้นเสียภายในใจของคุณก็ยังคงปรารถนาที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาจริงๆมีความรักมอบให้เขามากมายคิดถึงก็คิดถึงนะ แต่ทำยังไงได้อยากเริ่มต้นใหม่แล้วอะ อยากจะลืมเขาแล้วอะค่ะ มีความรักมอบให้กับคนที่อืม มันมีเรื่องความไม่จริงใจขึ้นมาด้วยนะเนี่ย หรือเป็นอาจจะเป็นฝ่ายชาวตุลเองก็เป็นไปได้นะคะเรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันนะ ตัวเขาก็รู้สึกผิดหวังนะคะ ผิดหวังค่ะเสียใจด้วย ผิดหวังด้วยเสียใจด้วยอยากอยากปลดแอกหัวใจตัวเองด้วยณปัจจุบันนะคะนะคะมีความมุ่งมั่นมากมีความแน่วแน่มากว่าเอออยากปลดแอกหัวใจตัวเองละไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะตัวเขาเองของคุณที่เขาอยากจะบอกอะ่ะเพราะว่ามันมันมันมีเรื่องประเด็นมีปากเสียงกันเกิดขึ้นมา เพราะบุคคลอื่น โอเค เขาก็คิดได้แล้วจริงๆค่ะอยากปลดแอกเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งนะเขาก็คิดแล้วเสมอละว่าการกลับมาถ้าจะมาเริ่มต้นกันใหม่หรือว่า จะกลับมาง้อขอคืนดีใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรก็ตามแล้วแต่ทีเถอะมันดูเหนื่อยมันดูยากไปละมันดูพอแล้วอะค่ะมันดูแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะพอสมควรแก่เวลาแล้วประมาณนี้นะทั้งทั้งที่อดีตอะเรามองเห็นความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเคยรักกันนะคะเคยรักกันเคยเป็นคู่ชีวิตที่รักกันน่ะ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นมา เกิดเหตุการณ์คนอื่นเข้ามาแทรกด้วยเกิดเหตุการณ์ทะเลาะมีปากเสียงด้วยเรามองเห็นชาวตุลทำไมบางคู่ ถึงขั้นที่ขนาดที่ว่า เรามองเห็นว่าเคยถึงขั้นขนาดที่ว่าคบหาดูใจกันเนี่ยคือสังคมภายนอกรับรู้แล้วหรือแม้แต่ว่าไม่ถ้าไม่ใช่สังคมภายนอกรับรู้ก็อย่างน้อยคนในครอบครัวเนี่ยต่างฝ่ายต่างรับรู้ซึ่งกันและกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนเคยคิดจะ เนี่ยค่ะเคยคิดจะอยู่กินกันแล้วอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเคยแต่งงานกันมาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะถ้าในบางคู่ที่เคยลงเอยกันมาแล้วแต่งงานกันแล้ว แต่ตอนนี้บอกแล้วว่าต่างฝ่ายต่างอยู่จริงๆค่ะนะคะต่างฝ่ายต่างหันหันมามองชีวิตของตัวเองแล้ว มันมันมีการท้อกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มสิบห้าวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง แนวโน้มสิบห้าวันนี้ของชาวตุลนะคะ เธอหักนี่ฉันต้องซื้อเธอใหม่เลยนะ อืมมาดูค่ะ ว้าว ยู มองเห็นว่าภายในหัวใจของชาวตุลช่วงนี้รู้สึกว่าคุณดูเข้มแข็งขึ้นนะ นะคะเริ่มจะใส่ใจตัวเองแล้วอะค่ะเริ่มเห็นคุณค่าหัวใจของคุณในเองแล้วนะคะถึงแม้ว่าตัวคุณน่ะ อ่า เรียกว่าอยากจะให้เขากลับมายังไงก็ตามทีเถอะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอะดูเหมือนกับว่า พยายามจะปลงให้ได้มากกว่านะคะพยายามจะปลงที่ว่าจะมานั่งรอคอยหรือว่าอะไรก็ตามทีที่ว่ารอเขากลับมาค่ะ ซึ่ง ดูแล้วไม่น่าจะ เรามองว่าดูแล้วไม่น่าจะ อืมไม่น่าจะ โอเคสำหรับชาวตุลนิดนึงตรงที่ว่าหนึ่งมองไม่เห็นเลยค่ะว่าตัวชาวตุลเองนั้นจะเขาเรียกว่าอะไร จะหันหน้ากลับมา ง้อเขาอะไรประมาณนี้นะที่เห็นนะ คือตัวคุณก็น่าจะมีอย่างอื่นเป็นนัยยะในตัวเองแล้วค่ะว่าที่ว่าตัวคุณจะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองจริงๆถึงแม้ว่าคุณจะคิดถึงเขายังไงก็ตามทีเถอะนะคะ มันทำให้ยิ่งคุณคิดถึงเขาคุณก็ยิ่งผิดหวังไปมากขึ้นนะคะคุณก็เลยเลือกที่จะ มาดูแลใส่ใจหัวใจของตัวเองมากกว่านะคะ มันก็เลยดูว่าเริ่มเข้มแข็งเอาง่ายๆคือตัวคุณเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาละ ไปมีความรักความสัมพันธ์กับคนที่เขาเจ้าชู้ประตูดินน่ะนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามเถอะความเจ้าชู้มันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะณตรงนี้ มาดูส่วนเขาบ้างนะคะสิบห้าวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ชิลค่ะเขาเริ่มชิลๆแล้วจริงๆชัดเจนมากว่าคือเขาชิลๆละนะคะ แต่ไอการชิลของเขาเนี่ยบางห่วงบางอารมณ์ของเขาเท่านั้นเองที่ว่าเขาก็ยังคงแอบคิดถึงคุณอยู่บ้างหวนกลับมาคิดถึงคุณบ้างบางครั้งนะเรามองเห็นความสัมพันธ์กับคุณกับเขานะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวต่อเดี๋ยวติดอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเริ่มเริ่มชิลกับตัวเองละเริ่มมีเป้าหมายอนาคตของตัวเองชัดเจนอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะคือเขามุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วจริงๆค่ะ เขาก็แค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แค่เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของเขาเท่านั้นในหัวใจของเขาเท่านั้นนะคะที่ว่า อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะถึงแม้ก็บางห่วงบางอารมณ์มันยังไม่วายที่จะลืมคุณก็ตามทีเถอะนะคะแต่ถ้าเอาเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามองเห็นว่าตัวเขาอะเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ อยากมีความรักใหม่ด้วยที่มองเห็นนะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขามีตัวเลือก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวเลือกเขามีความชัดเจนในตัวเองจริงๆนะคะที่ว่าจะไม่ยอมหันมาเรามองว่าจะไม่ยอมหันมานะคะ เอ่อให้คิดถึงยังไงก็ตามทีเถอะแต่จะแต่ถ้าจะให้หันมาง้อยังไงเนี่ยเรามองว่าไม่แล้วนะ นะคะมันก็เลยดูว่าต่างฝ่ายต่าง ต่าง move on แล้วจริงๆแหละตัวชาวตุลเองก็พยายามจะ move แล้วอะค่ะตัวคุณน่ะเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้วล่ะ ภายในหัวใจของคุณอะนะ ส่วนตัวเขาก็ชัดเจนมากจริง มันมีประเด็นคนอื่นเข้ามาแทรกด้วยเนี่ย เราก็เลยมองว่าเอาอีกใบก็ได้มันไส้ โอเค ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าคะที่ว่า อ่าเป็นฝ่ายเขาฝ่ายเดียวที่พยายามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีอะไรอย่างงู้นนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วมันทำให้เขาเหนื่อยเขาท้อนะคะเขาพยายามประคบประงมและพยายามทำให้ดีที่สุดความสามารถของเขาแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วมันทำให้ท้อพอท้อกันขึ้นมาเนี้ยมันก็เลยถึงคราวที่ว่าต้องห่างเหินนะคะ ประเด็นของเขาก็คือกับคุณเนี้ยคือมันน่าจะทางเดินเป็นรูปตัว วี แล้วอ่ะ มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึงเดี๋ยวมาดูคำแนะนำค่ะของชาวตุลนะมองเห็นว่าสิบห้าวันนี้ยังไม่มีการหันหน้ามาคุยมาเคลียร์อะไรกันเลยนะเนี่ย จริงๆชาวตุลคุณคุณคุณก็ยังปรารถนานะ นะคะ ปรารถนาที่ยังมีเขาอะเพียงแต่ว่ามันเป็นคุณที่คุณพยายามฝืนกับหัวใจตัวเองว่าคุณพยายามหลุดพ้นไอ้ห่วงสถานการณ์ที่ ยังคิดถึงเขาอะค่ะ มันก็เลยดูเหนื่อยสำหรับคุณนะคะดูเหนื่อยแต่คุณเชื่อแต่คุณเชื่อมั่นตัวเองอย่างหนึ่งว่าตัวคุณน่ะจะไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมเขาได้ถึงแม้ว่า โอกาสเป็นข้างหน้าต่อให้มียังไงมันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะพยายามขืนแข็งขืนกับหัวใจของตัวเองว่าคุณจะเริ่มอยู่ให้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้ง <coughs> เรามองเห็นชาวตุล คุณแอบคิดถึงเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่า ยามนอนยามตื่นคุณยังคิดถึงตลอดเวลาเลยอะ ด้วยมีความรักมอบให้เขาด้วยจริงๆแต่อย่างน้อยก็ยังมองเห็นชาวตุลนะเข้มแข็งจริงๆค่ะตัวคุณน่ะเริ่มเข้มแข็งขึ้นมานิดนึงเริ่มอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นด้วยพื้น ด้วยพื้นฐานแห่งความเป็นจริงแล้วนะคะ มาดูว่าคนโสดบ้างดีกว่า คนโสดคะเรามองเห็นว่าช่วงเวลาชีวิตนี้ของคุณเนี่ย ใช้ชีวิตทุกวันทุกวันเพื่ออนาคตจริงๆนะ เพื่อมีเป้าหมายอนาคตของคุณชัดเจนนะคะคนโสด ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินอย่างเดียวจริงๆเพื่อรอวันเวลาว่าสักวันหนึ่ง อาจจะเจอใครบางคนที่ว่ามาเป็นคู่ชีวิตอะ ว้าว โอเค แต่เรามองว่าเร็วๆนี้ชาวโสดของชาวตุล น่าจะมีใครบางคนเข้ามาหาตัวคุณบ้างนะคะ อืม ชาวโสด ระวังคนมีตำหนิเข้ามาหาคุณนะชาวโสดนะคะ อาจจะมาจากการทำงานก็เป็นไปได้นะแวดวงการทำงานของคุณนั่นแหละ ดูสิ แต่เรามองว่าคุณขมักเขม้นในเรื่องหน้าที่การงานมากเลยอะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าภายในใจของชาวตุลชนโสดจริงๆเนี่ยคุณยังไม่ยอมปล่อยเอาง่ายๆคือคุณยังไม่ยอมปล่อยวางกับอดีตเลยนะคุณยังมีคนรักคุณยังมีความรักมอบให้คนในอดีตเลยอะค่ะ บางครั้งเรามองเห็นว่าคุณแอบรอคอยการกลับมาของเขาอะคุณทำงานไปวันๆนะคะนะคะเพื่อสร้างสร้างฐานะตัวเองแล้วก็อีกในหนึ่งคุณรอคอยการกลับมาของเขาด้วย ทั้งๆที่เรามองเห็นว่าคนในอดีตของคุณอะมันมีการเทกันจริงๆมีการเทกันแบบไม่มีเยื่อใยอะ เทไม่มีเยื่อใยไม่พอเทเพราะมีปัญหาคนอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยมันทำให้ตัวคุณผิดหวังนะคะ แล้วก็ยังคงเสียดายวันเวลาเก่าๆเท่านั้นเองแต่เราก็ยังมองเห็นนะชาวตุลมีคนเข้ามาหาคุณนะนะคะ อาจจะเป็นคนมีตำหนิก็เป็นไปได้ คนโสดค่ะคนโสด ทำไมมองเห็นว่าคุณไม่ยอม เผยหัวใจของคุณให้ใครเลยจริงๆยังคงจมปลัก ถ้าจะให้บอกว่าจมปักมันก็เกินไปเรามองว่าคุณแบบว่าเสียดายวันเวลาเก่าๆแล้วคุณก็ยังคงไม่ลืมอดีตเท่านั้นมากกว่ามันคือเป็นอะไรที่ว่าคุณยังหา ยังหาทางออกให้กับหัวใจตัวเองไม่ได้ยังปล่อยวางหัวใจตัวเองเรื่องความทุกข์ความ ความทุกข์ความโศกแต่หนหลังอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณทุกวันนี้คุณก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจริงพยายามอยู่ให้ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะ คุณยึดมั่นมากเลยค่ะว่า ไม่มีใครคุณก็ต้องยืนหยัดให้ได้ตัวเองคุณมีงานคุณมีเงินคุณมีฐานะคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณบอกว่าคุณไม่มาเอาละนะคะเรื่องของความรักเพราะเคยเคยเจอความรักที่มันไม่โอเคเคยมีความมั่นคงให้กับใคร เคยมีความมั่นคงจริงจังจริงใจให้กับใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นไปแล้วคนนั้นเขาออกจากชีวิตคุณไปโดยทิ้งทิ้งเหลือร่องรอยความผิดหวังให้คุณนะคะมันก็เลยทำให้หัวใจของคุณเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นมานะคะพยายามยืนหยัดให้ได้ตัวเองโดยที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้นะปัจจุบันนี้นะทั้งทั้งที่ดูแล้วเนี่ย ทำไมมองเห็นว่าอดีตคุณเคยมีความสุขมากๆนะคะ แต่เรื่องราวปัจจุบันมันกลับกลับตาลปัตรเท่านั้นเองที่ว่าคุณยังคงผิดหวังเสียใจกับเรื่องในอดีตมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถแย้มหัวใจให้ใครได้เลยนะคะนอกเสียจากตัวเองที่ว่าเอาหาความสุขให้ตัวเองดีกว่านะคะมุ่งประเด็นในหน้าที่การการงานดีกว่าตรงนี้ของชาวโสดนะคะ อืมถ้าจะมีจริงๆเราก็มองเห็นว่าน่าจะมีบ้าง หนึ่งคนมีตำหนิ แต่ดูแล้วว่าเอาตรงๆก็คือคุณไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้เงยหน้ามองหาผู้ใด ด้วยเพราะว่าคุณมีอดีตที่คุณลืมไม่สนิทเท่านั้นเองนะคะของชาวตุลคนโสดโอเคนะคลิปนี้ของชาวตุลก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ละค่ะไว้เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปความรักประจำวันกันนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ